ผู้ใหญ่สมัยนี้มีโรคสมาธิสั้นแย่ไม่แพ้เด็ก เหตุใหญ่มาจากเทคโนโลยี ปัจจุบันนะคะ มีผู้ใหญ่ประมาณ สามร้อยหกสิบหก ล้านคนทั่วโลก ที่อาศัยอยู่กับผู้ป่วยสมาธิสั้น ซึ่งเป็นจำนวนประชากรโดยประมาณของสหรัฐอเมริกา ผู้ร่วมก่อตั้งโครงการวิจัยรักษาโรค ADHD เพน ของโรงเรียนการแพทย์เพเรแมน ในมหาวิทยาลัยแพนซิลเวเนีย กล่าวว่า ADHD หรือ Attention Deficit Hyperactivity Disorder เป็นโรคทางระบบประสาทเรื้อรัง มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องความไม่ตั้งใจ ขาดการควบคุมแรงกระตุ้น ซึ่งเรารู้จักโดยทั่วกันว่าโรคสมาธิสั้น แม้ในกลุ่ม ADHD นั้นมีหลายโรคหลายอาการก็ตาม เทคโนโลยีหนึ่งในสาเหตุสำคัญ การใช้เทคโนโลยีมากเกินไป คือปัจจัยที่ได้รับการศึกษามากที่สุดในโรคสมาธิสั้น เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ ผลการศึกษาที่เผยแพร่ในวารสาร Journal of the American Medical Association เผยให้เห็นว่าการใช้สื่อดิจิทัลหลายครั้งเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย การเล่นเกม การส่งข้อความ และการรับชมภาพยนตร์ เพลง หรือละคร ต่างเพิ่มความเสี่ยงที่จะมีอาการ ADHD เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ โรคร้ายที่ถูกมองข้ามนะคะ ไม่ว่าสาเหตุใดมีส่วนทำให้เกิด ADHD ในแต่ละคน โรคนี้เนี่ยมักเป็นโรคที่ถูกมองข้ามในเด็ก และอาจจะไม่สามารถระบุได้จนกว่าบุคคลนั้นจะเข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ ตามคู่มือค่ะ การวินิจฉัยและสถิติของความผิดปกติจากทางจิต ดี เอส เอ็ม ฉบับล่าสุดนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางที่แพทย์ใช้ในการวินิจฉัยและรักษาภาวะสุขภาพทางจิต ระบุจะต้องชี้อาการเฉพาะในบุคคลให้ได้ก่อนอายุ สิบสอง ปี แต่นั่นค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะมีอาการเกิดขึ้นก่อนอายุ สิบสอง ปีเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วนะคะ อาการจะถูกระบุย้อนหลังไปหลายปี หรือหลายทศวรรษต่อมา โดยการทบทวนบันทึกเก่าๆของครู การพูดคุยสมาชิกในครอบครัว หรือจากความทรงจำของผู้ป่วยเอง อาการสมาธิสั้นในผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น ADHD เมื่อไหร่ แต่อาการในผู้ใหญ่มักจะแตกต่างจากเด็กค่อนข้างมากค่ะ เครก ชัวแมน แพทย์และจิตแพทย์ผู้ดำเนินโครงการวิจัยโรคสมาธิสั้นในผู้ใหญ่ จากโรงพยาบาล แมสซาชูเซตส์เจเนอรัล กล่าวว่า แม้ธรรมชาติของความผิดปกติในด้านหุนหันพลันแล่น และการใช้ความพยายามมากกว่าปกติ มักจะลดลงในผู้ใหญ่ แต่ลักษณะความไม่ตั้งใจจะยังคงมีอยู่ ผู้ใหญ่มักจะควบคุมความกระวนกระวายใจได้ดีกว่า และมักมีระเบียบวินัยมากกว่าในการทำงานให้เสร็จ เด็กไม่สามารถนั่งอย่างสงบในห้องเรียน และลุกจากที่นั่งเป็นประจำ ขณะที่ผู้ใหญ่ก็อาจร้อนใจมากขึ้นเมื่อติดไฟแดง หรือการรอคิวในร้านขายของชำค่ะ แล้วควรทำอย่างไร มีหลายวิธีนะคะที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ หลังได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค ADHD มาร์ค สเทน แพทย์และผู้อำนวยการโครงการ ADHD และความผิดปกติที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลเด็กซีแอตเทิลกล่าวว่า โรคสมาธิสั้นที่ไม่ได้รับการรักษานั้นมักมาพร้อมกับปัญหาอื่นๆ พร้อมเสริมว่า ดังนั้นคำแนะนำที่สำคัญที่สุดของฉันคือการได้รับการประเมินที่ดี ADHD นั้นเป็นภาวะที่สามารถรักษาได้ ด้วยการใช้ยาหรือแนวทางอื่นๆ อย่างการบำบัดพฤติกรรม ผู้ใหญ่ที่เป็น ADHD ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ซึ่งอาจหมายถึงการใช้เวลากับสมาร์ทโฟนให้น้อยลง ADHD มีความท้าทาย แต่ก็ยังมาพร้อมกับความสามารถมากมาย ซึ่งรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ ความกระตือรือร้น ความอยากรู้อยากเห็น และการมุ่งเน้นอื่นๆ เมื่อมีสิ่งที่น่าสนใจกว่า เรเทบอก มันเกี่ยวกับการทำงานที่เหมาะสม เพื่อนที่เหมาะสม และคู่ชีวิตที่เหมาะสม เพื่อสร้างจุดแข็งของสมองในภาวะ ADHD ให้ทะยานขึ้นไป